หลวงพ่อแถมวัดช้างแทงกระจาดนะครับ ท่าน เมตตามานั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกพญาครุฑเจ้าสัว กินบ่อเสี่ยง ท่านจะไปกราบพระประธานก่อนนะครับ หลวงพ่อแถมวัดช้างแทงกระจาด เพชรบุรีนะครับแล้วก็พระอาจารย์อำนาจ สำนักสงฆ์เขาสามล้านชุมพร หลวงพ่อปีนี้เท่าไหร่แล้วหลวงพ่ออายุ
แปดสิบสอง
<laughs> ก็ยังแข็งแรงอยู่นะ
อืม
ครุฑนะหลวงพ่อ
เหลี่ยมเหลี่ยม
ฮะ
เปลี่ยนเพลงแล้วก็
หลวงพ่อแถมวัดช้างแทงกระจาดนะครับ ท่านจะเสกพญาครุฑ กินบ่อเสี่ยงนะครับ หลวงพ่อแถมนี่ท่านดังนานแล้วนะครับเป็นเกจิยุคเก่า
ของผู้ท้องของท่านทอง นานแล้วเขาให้ไปปรับเรื่องผมไม่เอาแล้ว ไม่ไม่เอาแค่นี้
นั่งตรงนี้เหรอ
แล้วเขานั่งนี่เย็นมาได้ยากมัน
หลวงพ่อแถมวัดช้างแทงกระจาดเพชรบุรีนะครับท่านจะนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลพญาครุฑ กินบ่อเสี่ยง
เรียนมาทานพ่อเสก
หลวงพ่อแถมวัดช้างแทงกระจาดนะครับท่านนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก วัตถุมงคล พญาครุฑเจ้าสัวกินบ่อเสี่ยง โดยมีพระอาจารย์อำนาจ อาทิตตวันโนนะครับ สำนักสงฆ์เขาสามล้าน ท่าน นั่งอยู่ข้างๆด้วยนะครับ ครับนะ หลวงพ่อแถมวัดช้างแทงกระจาดนะครับท่านนั่งปกปลุกเสกเรียบร้อยนะฮะท่านทำน้ำมนต์อยู่ฮะตอนนี้ครับ หลวงพ่อแถมวัดช้างแทงกระจาดนะครับท่าน พรมน้ำพระพุทธมนต์ที่วัตถุมงคล พญาครุฑเจ้าสัวกินบ่อเสี่ยงหลังจากที่ท่านนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรยพระตอกดอกไม้
พ่อแถม พระครูมนูญศิลสังวรหลวงพ่อแถมศิลสังวโร วัดช้างแทงกระจาด อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีก็ได้เมตตา มาอธิษฐานจิตให้ก่อนเพราะหลวงพ่อท่านติดกิจนิมนต์กับสุขภาพร่างกาย ก็ผมก็ขอในนามตัวแทนของญาติโยมที่ผู้สร้างก็ดีลูกศิษย์ลูกหาก็ขอกราบ นมัสการคารวะในความเมตตาของหลวงพ่อที่สละเวลามา อธิษฐานจิตปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยเป็นต้นก็คือหลวงพ่อเป็นครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอกราบแทบเท้าในความมีเมตตาของหลวงพ่อขอถวายความเคารพกราบเมตตาอย่างสูงครับ